ตัวนี้นะครับเป็นครีมจากเกาหลี มีคนถามเจ้เรื่อยเลยว่าทำไมถึงหน้าขาวอย่างนี้
แล้วทำไมไอ้ตัว
ไม่ไม่จะเมา
แล้วทำไมไอ้ตัวนู้นมันเขียวอ่ะ
นี่ ครีมตัวนี้ทาไม่เกินสามวันหน้าคุณจะนี่เป็นจิ๋มเด็ก ลองเอาไปใช้กันดูอ่ะลองดู นี่ดูจากหน้าส้นตีนนะคะ ดู หน้ามือเป็นหลังตีนเป็นยังไง วันนี้จะได้รู้กัน อันนี้เป็นปากเม้มปากเม้มปากอืม
อันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์
ต้อง เป็นหมอยจะไรเซอร์ดวงตาดวงตาหลับตาหลับตาอ๋อ เยี่ยมเลยหน้ามึงปั้นยากนะเนี่ยปั้นได้ไม่เป็นไรปั้นได้
จมูกจมูกด้วย
ปั้นได้ เห็นไหมฮะ
ข้างในรูจมูกในรูจมูก
เห็นไหมฮะเชื่อพี่หรือยังฮะนี่ยัดเข้าไป นี่ซัดเข้าไป
อุ้ยแต่คอไม่เท่ากันนะ
รู้ คอไม่เท่าเอาที่แขนค่ะคอไม่เท่าเน้นให้เอาที่แขนนะคะ
ที่แขนก็ยังไม่พอพี่
ที่แขนยังไม่พอตอนนี้เริ่มเขียวแล้วค่ะ นี่นะฮะ
บอกให้เชื่อเจ๊เขา
เห็นไหมฮะ หน้าท่านนี่จะขาวผุดผ่องเป็นยองใหญ่เลย
ลองให้ได้นะพวกมึงไอ้เหี้ย
นี่เท้าไม่ต้องโคนผมนี่ ดูสิฮะ
ไอ้ติ๊กกูอยากหน้าเหี้ยเหมือนมึงว่ะ ยากไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่ขาวเสมอพี่เจี๊ยบ ขอโทษวันนี้วันตูนไว้ อยากจะบอกว่าผู้หญิงพิโลกนะครับถ้าไม่อยากเจ็บจิ๋มจะยิ้มให้ตูนนะครับวันนี้